บ่ายวันนั้นจ่าสิบตำรวจตรี สุรพล จ่าสุรพล และจ่าสิบตำรวจตรี การจา ได้เรียกหญิงสาวคนหนึ่งให้หยุดรถ และเรียกร้องเงินค่าปรับ ห้า ศูนย์ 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 บาท โดยไม่มีเหตุผล พวกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่พวกเขากำลังกดดันไม่ใช่พลเมืองธรรมดา และเมื่อปืนถูกจ่อไปที่ปาก ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป หญิงสาวคนนี้เป็นใครกันแน่ สี่แยกกลางเมืองแห่งนั้น ดูเหมือนจะเป็นที่ธรรมดาสำหรับใครหลายคน รถราหยุดชั่วขณะ ผู้คนเดินข้ามถนน และร้านค้าริมทางเล็กๆ เรียงรายอยู่บนทางเท้า แต่ในบ่ายวันนั้น อากาศกลับร้อนระอุยิ่งกว่าปกติ แสงอาทิตย์ดูเหมือนจะแขวนต่ำอยู่เหนือศีรษะ ทำให้เงาของต้นไม้และเสาไฟฟ้าดูสั้นและหดตัว ถนนเต็มไปด้วยเสียงแตรรถ เสียงเครื่องยนต์ และเสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ ที่พยายามเรียกลูกค้า ท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดและร้อนระอุนี้ มาลินีขับรถจักรยานยนต์ของเธอไปอย่างช้าๆ ใบหน้าของเธอถูกซ่อนอยู่ใต้กระจกหมวกกันน็อกที่มัวเล็กน้อยเพราะฝุ่น ไม่มีใครรู้ว่ามาลินีเป็นใครจริงๆ ด้วยเสื้อแจ็คเก็ตยีนส์เก่าๆ และกางเกงยีนส์ที่ซีดจาง เธอจึงดูเหมือนผู้ขับขี่ทั่วไป อาจเป็นพนักงานออฟฟิศหรือคุณแม่ยังสาวที่กำลังไปซื้อของใช้ในบ้าน แต่เบื้องหลังหมวกกันน็อกและเสื้อผ้าเรียบง่ายนั้น มาลินีกำลังแบกรับภารกิจที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือภารกิจลับ ในการสืบสวนเจ้าหน้าที่ผู้แสวงหาผลประโยชน์จากการใช้อำนาจในเครื่องแบบ แต่เธอไม่รีบร้อน เธอเพียงแค่สังเกต บันทึกเงียบๆ และปล่อยให้วันดำเนินไปตามปกติ เมื่อสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว มาลินีค่อยๆ บิดคันเร่ง และเคลื่อนรถไปข้างหน้า เสียงเครื่องยนต์ของเธอเงียบสงบ ไม่เหมือนรถคันอื่นๆ รอบตัวที่ส่วนใหญ่มักจะขับขี่อย่างไม่ระมัดระวัง เธอผ่านร้านขายน้ำมะพร้าวอ่อน ช่างปะยางข้างทาง และผู้ดูแลลานจอดรถผิดกฎหมายที่ยืนสบายๆในเสื้อยืดเก่าๆ ทุกอย่างดูเหมือนเป็นกิจวัตรของเมืองเล็กๆ ที่ไม่เคยหลับไหลอย่างแท้จริง แต่สัญชาตญาณของมาลินีเฉียบคม เธอรู้ว่าสถานที่เช่นนี้ มักจะเป็นจุดโปรดสำหรับการเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ ภายใต้หน้ากากของการจัดระเบียบการจราจร และเป็นจริงตามนั้น ไม่กี่เมตรจากสี่แยก เธอเห็นชายร่างใหญ่สองคนยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ตำรวจ เครื่องแบบสีน้ำตาลของพวกเขาดูยับยุยี่ หมวกแก๊ปวางทิ้งไว้อย่างไม่ระมัดระวังบนถังน้ำมันรถยนต์ หนึ่งในนั้นกำลังสูบบุหรี่ ในขณะที่อีกคนกำลังตบสมุดค่าปรับราวกับเป็นของเล่น มาลินีเหลือบมองเพียงชั่วครู่ แล้วขับต่อไปตามปกติ แต่ก่อนที่เธอจะทันข้ามไปยังเลนหลัก มือใหญ่ของตำรวจคนหนึ่งก็ยกขึ้นเป็นสัญญาณให้หยุด มาลินีค่อยๆเหยียบเบรก และจอดรถที่ขอบถนน เครื่องยนต์ของรถเธอยังคงทำงานอยู่ และเหงื่อก็เริ่มไหลจากขมับของเธอ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเธอรู้ว่าเกมกำลังจะเริ่มต้น และเช่นเคย เธอจะไม่ใช่ผู้เล่นที่อยู่เฉยๆ ใต้แสงอาทิตย์ที่ส่องแสงจ้าจากพื้นยางมะตอยที่ร้อนระอุ มาลินีพร้อมอย่างเงียบๆที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในบ่ายวันนั้น บ่ายที่เริ่มต้นดูเหมือนปกติ แต่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไปตลอดกาล จ่าสุรพลเดินเข้ามาใกล้ก่อน พุงของเขาชัดเจนภายใต้เครื่องแบบที่เริ่มซีดจางลง ลมหายใจของเขาดูหนักหน่วง และเขาหรี่ตาลงราวกับต้องการยืนยันบางสิ่ง ในมือของเขายังคงมีก้นบุหรี่เหลืออยู่ และด้วยท่าทางสบายๆ เขาก็ตบเบาะรถจักรยานยนต์ของมาลินี ขอตรวจเอกสารหน่อยครับคุณ เขาพูดเบาๆ แต่ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน มาลินีค่อยๆถอดหมวกกันน็อกออก ผมสีดำยาวที่มัดไว้อย่างเรียบร้อย เปียกชื้นไปด้วยเหงื่อเล็กน้อย เธอไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่มองตรงไปยังจ่าสุรพลด้วยใบหน้าเรียบเฉย จากการเดินตามมาจากด้านหลัง หัวเราะเบาๆ ขณะจดบันทึกบางอย่างลงในสมุดเล่มเล็กๆที่เขาถืออยู่ นี่สุรพล ป้ายภาษี ไม่ได้ต่ออายุ น่าจะเข้าข่ายความผิดเล็กน้อยนะ เขากล่าวพร้อมกับขยิบตาให้เพื่อนร่วมงาน มาลินีเลิกคิ้ว เธอรู้ดีว่าการต่ออายุป้ายภาษีไม่ได้เป็นเงื่อนไขในการขับขี่ และคำกล่าวอ้างนั้นเป็นเพียงข้ออ้างของพวกเขาเท่านั้น แต่เธอก็ยังคงเงียบ ไม่ได้ตอบโต้ทันที ดวงตาของเธอกวาดไปมาระหว่างตำรวจทั้งสอง ตรวจสอบทุกการเคลื่อนไหว ทุกน้ำเสียง เธอคุ้นเคยกับรูปแบบนี้ดี เริ่มจากการข่มขู่เล็กน้อย ตามมาด้วยการเรียกร้องเงิน ถ้าคุณอยากให้เรื่องจบเร็วๆ ก็ให้มาเลย ห้าพัน บาท จ่าสุรพลพูดในที่สุด คราวนี้ด้วยเสียงที่ดังขึ้น และไม่มีพิธีรีตอง ดีกว่าต้องเสียเวลาถูกกักรถจากการเสริม พร้อมชี้ไปที่ยางรถจักรยานยนต์ของมาลินี มาลินีก็ยังไม่มีปฏิกิริยา เธอหยิบกระเป๋าสตางค์ออกจากกระเป๋าใบเล็กที่คาดอยู่รอบเอว ไม่ใช่เพื่อหยิบเงิน แต่เพื่อหยิบบัตรประชาชน ผาดประชาชน การกระทำง่ายๆนี้ถูกตอบสนองด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยจากจ่าสุรพลทันที เฮ้ ไม่ใช่บัตรประชาชนที่ผมขอ เขากล่าวพร้อมกับชี้ไปที่กระเป๋าสตางค์ ถ้าไม่อยากให้ความร่วมมือ เราจะเอารถไปที่สถานีนะ ชาวบ้านบางคนที่นั่งอยู่ริมถนนเริ่มหันมามอง พ่อค้าขายหนังสือพิมพ์ หยุดจัดเรียงสินค้า คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่กำลังพักอยู่ก็เริ่มสังเกต บางคนแสร้งทำเป็นไม่สนใจ แต่หูของพวกเขาได้ยินบทสนทนานั้นอย่างชัดเจน มาลินีรู้ว่าสถานการณ์เช่นนี้อาจเป็นอันตรายได้ หากเธอตอบสนองเร็วเกินไป แต่การเงียบอยู่นานเกินไปก็เพียงแต่จะเปิดโอกาสให้ตำรวจสองคนนี้แสดงอำนาจตามใจชอบมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น เธอจึงมองพวกเขาด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้หญิงธรรมดาบนท้องถนน แต่เป็นในฐานะใครบางคนที่ไม่อาจถูกหลอกได้ จ่าสุรพลที่ดูเหมือนจะเริ่มหมดความอดทนแล้ว เร็วเข้า ไม่งั้นผมจะล็อกล้อรถคุณเดี๋ยวนี้แหละ เขาเริ่มโน้มตัวลงราวกับจะปิดเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ของมาลินีอย่างแรง แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสแฮนด์รถ มาลินีก็ยกมือขึ้นช้าๆ เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวนั้น เธอไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ภาษากายของเธอก็เพียงพอที่จะส่งสัญญาณ เธอให้โอกาสสุดท้ายแก่พวกเขาที่จะถอยกลับ เพื่อคิดทบทวนอีกครั้ง น่าเสียดายที่เจ้าหน้าที่สองคนนี้คุ้นเคย กับการมีอำนาจมากเกินไป พวกเขาไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับใคร จ่าสุรพลตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้ามาลินีพอดี ลมหายใจของเขาสั้นลง ไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้า แต่เพราะความหงุดหงิดที่รู้สึกว่าถูกดูหมิ่นจากการที่มาลินีแสดงความสงบมากเกินไป ห้าพัน บาท จ่ายเลยตอนนี้ เขากล่าวพร้อมกับชูสองนิ้วตรงหน้ามาลินี เขาไม่ได้แซงทำอีกต่อไป ไม่มีการอ้างอิงถึงกฎระเบียบใดๆ นี่คือการรีดไถอย่างโจ่งแจ้ง จากการยืนอยู่ข้างๆ พยักหน้าเล็กน้อย แล้วเสริมว่า ไม่งั้นเราจะยกรถคุณไปที่สถานีเลยนะ จะได้เสียเวลาจัดการที่นั่น มาลินีไม่ตอบ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต เปิดแอปพลิเคชันกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์ ราวกับต้องการตรวจสอบยอดเงิน แต่การเคลื่อนไหวของเธอหยุดลง เธอเงยหน้าขึ้น มองจากการ แล้วมองจ่าสุรพลสลับกัน แล้วส่ายหน้าช้าๆ ผมไม่ได้ทำผิด และผมจะไม่จ่าย เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย จ่าสุรพลหัวเราะเยา โอ้ยคุณ เราก็อ้างแบบนี้ทุกคนแหละ เราเจอคนแบบนี้ทุกวัน จะสร้างเรื่องดราม่าเหรอ จากการหัวเราะเบาๆ แต่คราวนี้ไม่สบายใจเหมือนก่อนหน้านี้ เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจากความสงบของมาลินี บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ชาวบ้านบางคนที่ดูอยู่จากระยะไกล ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แสงทำเป็นซื้อบุหรี่ หรือแค่หลบแดดอยู่ใกล้ร้านค้า พวกเขาสงสัย เพราะปกติแล้ว ผู้ขับขี่จะยอมแพ้ จ่ายเงิน แล้วจากไปทันที แต่มาลินียิ่งสงบมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีความตื่นตระหนก ไม่มีเสียงดัง แม้แต่ดวงตาของเธอก็ยังคงเฉียบคมและเยือกเย็น นี่ไม่ใช่ใบหน้าของคนที่กำลังกลัว นี่คือใบหน้าของคนที่กำลังประเมินคู่ต่อสู้ จากการพยายามเข้าควบคุมสถานการณ์ เขาเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้ว เอนตัวพิงรถจักรยานยนต์ของมาลินี เอาแบบนี้ไหมคุณ สามพัน บาท ลดให้หน่อย เราก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ลำบาก เขากล่าวพร้อมกับยิ้มแหยๆ แต่มาลินียังคงเงียบ เธอจ้องมองใบหน้าของจากการที่ตอนนี้ดูวิตกกังวลเล็กน้อย เพราะไม่ได้รับการตอบสนองตามปกติ จากนั้นมาลินีก็พูดเบาๆ เกือบจะกระซิบว่า ถ้าฉันไม่ยอมจ่ายอีก พวกคุณจะทำอะไรต่อ ประโยคนั้นทำให้จากการนิ่งค้าง จ่าสุรพลที่เดิมทีกราดเกรี้ยวก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ อย่างไรก็ตาม เช่นเคย ความเย่อหยิ่งก็ยังคงชนะตรกะ จ่าสุรพลถ่มน้ำลายลงพื้นแล้วเดินเข้าใกล้มาลินีมากขึ้น พูดด้วยเสียงกดดันว่า ผมให้เวลา หนึ่ง นาที ถ้าคุณไม่ยอมจ่าย ผมจะยกรถไปสถานี หรือจะทำให้เรื่องของคุณยาวกว่านี้ดี มาลินีมองเขา แล้วค่อยๆเปิดซิป กระเป๋าคาดเอวเล็กๆ ที่คาดอยู่ด้านหน้า การเคลื่อนไหวของเธอช้า แทบจะไม่น่าสงสัย แต่ในวินาทีนั้นเองขีดจำกัดความอดทนของมาลินีก็หมดลง เธอรู้ว่าชายสองคนตรงหน้าเธอไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ แต่เป็นใบหน้าของอำนาจที่ขาดคุณธรรม ซึ่งต้องถูกทำลาย มาลินียืนตัวตรงข้างรถจักรยานยนต์ของเธอ ร่างกายของเธอยังคงนิ่ง แต่สายตาของเธอเปลี่ยนเป็นเฉียบคม เธอให้โอกาสมากพอแล้ว อดทนมามากพอแล้ว แต่ตอนนี้การต่อต้านไม่ใช่แค่เรื่องของการพิสูจน์ถูกผิดเท่านั้น มันเป็นเรื่องของการต่อต้าน การถูกดูหมิ่นที่เกิดขึ้นบ่อยเกินไปบนท้องถนน ที่ซึ่งอำนาจของเครื่องแบบถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกดขี่ จ่าสุรพลยังคงยืนท้าทาย มือของเขากำลังจะเอื้อมไปที่กุญแจรถจักรยานยนต์ของมาลินี แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสได้ มือของมาลินีก็ยกขึ้นอย่างรวดเร็วและปัดมือเขาออก อย่าแตะต้องรถของผม เธอกล่าวอย่างเรียบเฉย แต่น้ำเสียงของเธอทำให้จ่าการต้องถอยหลังไปครึ่งก้าวจ่าสุรพลตกใจ เขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่ดูเรียบง่ายคนนี้จะกล้าแตะตัวเขา เฮ้ย คุณคิดว่าคุณเป็นใคร จะใช้กำลังเหรอ จะให้ผมใส่กุญแจมือตอนนี้เลยไหม เขาตะโกน ชาวบ้านที่เดิมทีแค่แอบมองตอนนี้ เริ่มยืนอย่างเปิดเผยที่ริมทางเท้า บางคนใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกวิดีโอ มาลินียังคงไม่ขยับ เธอรู้ว่าเธอมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นก่อนที่สถานการณ์จะควบคุมไม่ได้ แต่เธอก็รู้ว่าเมื่อสาธารณชนเห็นด้วยตาของตัวเอง ความจริงจะพูดได้ดังกว่าเสียงของใครก็ตามที่สวมเครื่องแบบ จากการเริ่มกระสับกระส่าย เขาเหลือบมองฝูงชนที่เพิ่มขึ้น แล้วมองมาลินีที่ไม่แสดงอาการกลัว สุรพล พอแล้วมั้ง ผู้หญิงคนนี้ดูไม่ธรรมดา เขากระซิบเบาๆ แต่จ่าสุรพลไม่สนใจ ความถือดีและความโกรธทำให้เขาตาบอด เขาเดินเข้ามาใกล้มากขึ้น และพยายามคว้ากระเป๋าคาดเอวของมาลินีอย่างหยาบคาย ผมจะยึดตัวคุณไปสถานีด้วยเลย จะได้สำนึก เขาตะโกน ในขณะนั้นเอง มาลินีสูดหายใจเข้าลึกอีกครั้ง แล้วยกมือซ้ายของเธอและผลักร่างของจ่าสุรพลให้ถอยหลัง แรงผลักนั้นแข็งแกร่งและกระทันหัน ทำให้จ่าสุรพลเสียการทรงตัวและเกือบจะล้มลงบนทางเท้า บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ชาวบ้านเริ่มส่งเสียง บางคนอุทานด้วยความตกใจ บางคนก็โห่ร้องเบาๆ มาลินีไม่พูดอะไร เธอเปิดกระเป๋าใบเล็กของเธอออกจนสุด แล้วเอามือเข้าไปข้างในทันที จากการถอยห่างออกไปอีก เขารู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้แตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่เพราะความกล้า แต่เพราะเธอไม่เคยแสดงความลังเลตั้งแต่แรก และในโลกของพวกเขา คนที่ไม่ลังเลมักจะไม่ใช่คนธรรมดา จ่าสุรพลที่ตอนนี้ดูตื่นตระหนกมากกว่าความดุดัน ลุกขึ้นยืนพร้อมกับชี้นิ้วมาที่มาลินี คุณทำเกินไปแล้ว ผมจะเรียกเจ้าหน้าที่คนอื่นมา ผมจะรายงานคุณ มาลินีเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและจ้องมองเขาตรงๆ ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีสีหน้าตึงเครียด มีเพียงความแน่วแน่ที่ค่อยๆ กลายเป็นภัยคุกคามที่เงียบงัน เวลาแห่งความอดทนได้สิ้นสุดลงแล้ว อารมณ์ของจ่าสุรพลไม่สามารถระงับได้อีกต่อไป ศักดิ์ศรีของเขาที่เคยพึ่งพาเครื่องแบบและตำแหน่งเล็กๆบนท้องถนนเพิ่งถูกตบหน้าโดยหญิงสาวที่ไม่เกรงกลัวเขา ในความตื่นตระหนกที่เขาพยายามปกปิดด้วยการตะโกนจ่าสุรพลรีบเดินไปทางมาลินีและผลักไหล่ของเธออย่างแรงด้วยมือทั้งสองข้างอย่าคิดว่าตัวเองแน่ที่นี่เขาตะโกนมาลินีสะท้อนไปข้างหลังเล็กน้อยแต่ก็ยังคงยืนหยัดแต่คราวนี้แววตาของเธอเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนไม่ได้เป็นเพียงความแน่วแน่แต่เป็นความเย็นชาราวกับกำลังประเมินภัยคุกคามที่ก้าวข้ามขีดจำกัดแล้ว จากการเงียบไปเขาทำได้แค่มองมือของเขายังคงกำสมุดค่าปรับไว้แต่ตอนนี้มันไร้ประโยชน์แล้ว เขารู้ว่าจ่าสุรพลทำพลาดไปแล้วแต่เขาก็กลัวที่จะเข้ายุ่งเกี่ยวเพราะมาลินีไม่ใช่เหมือนผู้ขับขี่ทั่วไปที่สามารถข่มขู่ได้ตั้งแต่แรกวิธีที่เธอเงียบวิธีที่เธอสังเกตทุกอย่างเรียบร้อยเกินไป สงบเกินไปที่จะเป็นเรื่องบังเอิญแต่จ่าสุรพลไม่ทันสังเกตเขากำลังจะเอามือตบไปที่กระเป๋าคาดเอวของมาลินีผมจะเปิดกระเป๋าคุณตอนนี้ดูซิว่าคุณพกอะไรมามือใหญ่สัมผัสซิปกระเป๋าของมาลินีและนั่นคือขีดจำกัดสุดท้าย มาลินีเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเร็วเกินกว่าที่พลเมืองทั่วไปจะทำได้เธอจับข้อมือของจ่าสุรพลแล้วบิดไปด้านหลังทันใดนั้นชายร่างใหญ่ก็ร้องออกมาเสียงของเขาอู้อี้เพราะความเจ็บปวดชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างส่งเสียงเชียร์และอุทานด้วยความตกใจ กล้องโทรศัพท์หลายตัวถูกยกขึ้นมาถ่ายภาพใกล้ๆมาลินีผลักจ่าสุรพลออกไปจนร่างของเขาล้มลงบนพื้นอย่างมาต่อย จากการถอยหลังทันทีริมฝีปากของเขาสั่นเขายังไม่เคยเห็นใครเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงานของเขาแบบนี้มาก่อนโดยเฉพาะผู้หญิงวัยรุ่นบนท้องถนนแต่มาลินีไม่หยุดเธอเดินช้าๆไปทางพวกเขาจากกระเป๋าคาดเอวของเธอเธอหยิบบางสิ่งออกมาไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ไม่ใช่บัตรประจำตัวแต่เป็นปืนพกขนาดเล็กที่มีใบอนุญาตฮวนฟกขนาดเล็กดีมีใบอนุญาตอาวุธขนาดเบาสีดำด้านชนิดที่มักใช้ในการปฏิบัติการลับจากการรีบยกมือขึ้นทั้งสองข้างและร้องขอคุณครับคุณครับอย่าทำอะไรเลยนะขณะที่จ่าสุรพลซึ่งยังคงนั่งอยู่บนพื้นดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อปากกระบอกปืนจ่อมาที่ใบหน้าของเขาเสียงของเขาสั่นเครือหมายความว่ายังไงอย่าเล่นๆนะ มาลินีหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าจ่าสุรพลพอดีเธอย่อตัวลงช้าๆและด้วยการเคลื่อนไหวที่มั่นคงปลายปืนพกถูกจ่อไปที่ปากของเจ้าหน้าที่ที่แสวงหาผลประโยชน์คุณคิดว่ามีแค่คุณเท่านั้นหรือที่สามารถเล่นเกมใช้ความรุนแรงบนท้องถนนนี้ได้ เธอพูดกระซิบอย่างเยือกเย็นมือของเธอไม่สั่นแม้แต่น้อยสายตาของเธอไม่หลบหนีเธอรู้ว่ากล้องของชาวบ้านกำลังบันทึกอยู่แต่เธอก็รู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ความจริงที่แท้จริงจะปรากฏออกมา ไม่จำเป็นต้องมีการตะโกน ไม่จำเป็นต้องมีการขอโทษ แต่ต้องมีความกลัวที่กลับทิศทางในที่สุด มาลินีค่อยๆยืนขึ้น ปืนยังคงจ่อตรงไปที่ใบหน้าของจ่าสุรพล ที่ตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่จะสบตา ร่างกายของเขาสั่นเทา เหงื่อไหลอาบขมับ ปากของเขาพึมพำขอความเมตตาเหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่าขโมยของ จากการที่ยืนอยู่ห่างออกไป สอง เมตรทำได้เพียงยืนนิ่ง ลมหายใจของเขาหอบ และดวงตาของเขายึดติดอยู่กับนิ้วของมาลินีที่พร้อมจะลั่นไก พวกเราแค่ แค่ล้อเล่นครับคุณ จริงๆนะ ได้โปรดเถอะจ่าสุรพลพูดอย่างแผ่วเบา เสียงของเขาติดขัด แต่มาลินีเพียงแต่ก้มลงเล็กน้อย และตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า ตลกดีนะ ตอนนี้ใครกันแน่ที่เป็นตัวตลก ฝูงชนของชาวบ้านเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่ได้กระซิบอีกต่อไป ไม่ได้แอบมองจากที่ไกลๆ พวกเขายืนอยู่ข้างทางเท้าอย่างชัดเจน ถือโทรศัพท์มือถือที่เปิดกล้องไว้ บางคนถึงกับกำลังถ่ายทอดสดบนโซเชียลมีเดีย แต่มาลินีไม่สนใจ เธอเบื่อหน่ายกับใบหน้าเช่นจ่าสุรพล และจ่าการ ใบหน้าเหล่านั้นที่เชื่อว่าเครื่องแบบทำให้อำนาจในการกดขี่แก่พวกเขา จากการในที่สุดก็เปิดปาก คุณครับ ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะ ผมสาบานต่อลูกเมียของผม ผมแค่ แต่มาลินีหันไปอย่างรวดเร็ว และด้วยการจ้องมองเพียงครั้งเดียว จากการก็เงียบลงทันที ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ปากของเขาอ้าค้าง และเข่าของเขาแทบจะทรุด มาลินีเดินช้าๆไปทางจากการ และยกปืนขึ้น ไม่ได้จ่อ แต่ก็เพียงพอที่จะบอกให้รู้ว่าเธอสามารถทำได้ ถ้าเธอไม่ใช่มาลินี บางทีวันนี้พวกเขาอาจกลายเป็นหัวข้อข่าวอาชญากรรมไปแล้ว แต่เธอไม่ได้ต้องการสร้างความรู้สึก เธอแค่ต้องการมอบบทเรียน และบทเรียนนั้นต้องถูกปลูกฝังด้วยความกลัว ทันใดนั้นจากระยะไกล เสียงไซเรนก็เริ่มดังขึ้นเบาๆ อาจมีใครบางคนในกลุ่มชาวบ้านติดต่อเจ้าหน้าที่ แต่มาลินีไม่ตื่นตระหนก เธอเพียงแค่หันหลังและเหน็บปืนกลับเข้าไปในกระเป๋าคาดเอว เมื่อนั้นจากการก็แทบจะร้องไห้ด้วยความโล่งอก และจ่าสุรพลก็นั่งลงบนพื้นอย่างมาต่อยอย่างหมดเรี่ยวแรง พวกคุณคิดว่าพวกคุณสามารถทำแบบนี้ได้ทุกวันแล้วจะรอดไปได้เหรอ มาลินีพูด คราวนี้เสียงดังขึ้น พวกคุณคิดผิด และวันนี้พวกคุณได้เจอกับคนที่พวกคุณไม่สามารถกดดันได้ เธอล้วงเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ตยีนและหยิบบัตรขนาดเล็กที่มีซองสีดำออกมา เธอชูขึ้นสูงไปทางชาวบ้านและกล้อง บนบัตรนั้นมีตราสัญลักษณ์ของรัฐ และข้อความเล็กๆ ที่มีเพียงผู้ที่รู้เท่านั้นที่สามารถอ่านได้ หน่วยปฏิบัติการลับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ Department of Special Investigation Secret Operations Unit มาลินียืนตัวตรง ดวงตาของเธอกวาดมองใบหน้าของเจ้าหน้าที่สองคนนั้นทีละคน พวกคุณไม่ได้ถูกปรับ พวกคุณเพิ่งเข้าสู่รายชื่อเฝ้าระวัง เธอกล่าวอย่างหนักแน่น แม้ว่าปืนจะถูกเก็บกลับเข้าไปในกระเป๋าแล้ว แต่มาลินีก็รู้ว่าเกมยังไม่จบ ตำรวจทั้งสองอาจไม่กล้าโจมตีทางร่างกายอีกต่อไป แต่ก็ยังมีโอกาสที่พวกเขาจะพยายามพลิกสถานการณ์ กล่าวหา บิดเบือนเรื่องราว หรือเผยแพร่เรื่องโกหก หลังจากที่เธอจากไป ด้วยเหตุนี้ มาลินีจึงตัดสินใจมอบข้อความสุดท้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิต เธอเดินช้าๆ กลับไปทางจ่าสุรพลที่ยังคงนั่งหมดแรงอยู่บนพื้นยางมะตอย แล้วด้วยการเคลื่อนไหวที่มั่นคงแต่สงบ เธอหยิบปืนออกมาจากกระเป๋าอีกครั้ง และขึ้นลำกล้องต่อหน้ากล้องของชาวบ้าน เสียง คลิก ของไกปืนทำให้ทุกคนกลั้นหายใจ ชาวบ้านบางคนถอยหลังทันที แต่ก็ยังคงบันทึกภาพอยู่ จ่าสุรพลที่ยังคงหวังว่ามาลินีจะเลือกวิธีที่สงบกว่า ตอนนี้เงยหน้าขึ้นด้วยใบหน้าที่แตกสลาย ดวงตาของเขาแดงและเปียกชื้น ริมฝีปากของเขาสั่น และมือของเขายกขึ้นสูงเป็นการยอมแพ้โดยสิ้นเชิง ได้โปรดครับคุณ ผมผิดไปแล้ว ผมขอร้อง ผมมีครอบครัว เขาพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือ แต่มาลินีไม่แสดงความสงสาร เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา จ่อปืนตรงไปที่ปากของจ่าสุรพล และกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่คมกริบว่าครอบครัวของฉันก็มีผู้หญิง และพวกเขาทุกคนต้องเผชิญหน้ากับคนอย่างพวกคุณทุกวัน จากการปิดหน้าด้วยมือทั้งสองข้าง ร่างกายของเขาพิงกับกำแพงทางเท้า เขาไม่สามารถทนดูได้ มาลินียังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางความร้อนระอุของบ่าย วันนั้น ปืนอยู่ในมือของเธอ และแสงจากกล้องส่องมาที่เธอ ไม่มีร่องรอยของความลังเล ไม่มีแม้แต่ความกลัว มีเพียงความเชื่อที่ว่าวันนี้ บนถนนสายนี้ ความยุติธรรมไม่ได้มาจากศาลหรือสำนักงาน แต่มาจากหนึ่งการกระทำที่ทำให้ผู้กระทำผิด ตระหนักว่ากฎหมายไม่ใช่แค่ตัวอักษรบนกระดาษ ปืนนั้นไม่ใช่แค่อาวุธ ในมือของมาลินี มันคือสัญลักษณ์ ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อทำลายภาพลวงตาของอำนาจจอมปลอมที่ถูกใช้ในการเหยียบย่ำผู้อื่น เธอไม่ได้ลั่นไก ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เพราะผลกระทบนั้นมากเกินพอ ร่างกายของจ่าสุรพลสั่นเทา น้ำตาของเขาไหลอาบ และเสียงยอมแพ้ออกมาจากปากของเขา ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว แต่มาลินีไม่ได้ขอคำสัญญา เธอต้องการเพียงหลักฐาน และหลักฐานนั้นจะมาในรูปแบบของการลงโทษที่จับต้องได้ หลังจากผ่านไปไม่กี่วินาทีที่รู้สึกเหมือนหนึ่งชั่วโมง มาลินีก็ลดปืนลงและเก็บกลับเข้าไปในกระเป๋า เธอยืนตัวตรง จ้องมองกล้องของชาวบ้าน แล้วค่อยๆหันหลังกลับไปทางถนนหลัก ไม่นานนัก รถยนต์สีดำที่ไม่มีป้ายทะเบียน ก็เคลื่อนตัวเข้ามาจากด้านขวาของถนน ชายสองคนในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมาอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของพวกเขาเคร่งขรึม และมีระเบียบวินัย โดยไม่พูดอะไร พวกเขาก็เข้าควบคุมตัวจ่าสุรพล และจากการที่หมดสิ้นหนทางต่อต้าน มาลินีเพียงแค่เดินผ่านพวกเขาไปโดยไม่พูดอะไร งานของเธอยังไม่เสร็จสิ้น แต่ภารกิจในวันนั้น ประสบความสำเร็จด้วยกระสุนหนึ่งนัดที่ไม่เคยถูกยิงออกไป รถยนต์สีดำคันนั้นหยุดตรงจุดเกิดเหตุ ประตูหลังถูกเปิดออก และชายสองคนในชุดแต่งกายเรียบร้อยก้าวลงมาอย่างหนักแน่น ไม่จำเป็นต้องมีการอธิบายใดๆ ทั้งคู่สวมชุดหูฟังสื่อสาร และถือแฟ้มหนาๆที่มีข้อความเขียนไว้ว่า ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์ สาม หน่วยสืบสวนลับ พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กระจายตัวออกไปอย่างเงียบๆ และเข้าใกล้กลุ่มชาวบ้าน หนึ่งในนั้นแสดงบัตรประจำตัวให้ชาวบ้านที่กำลังบันทึกวิดีโอ ขอให้เก็บวิดีโอไว้ก่อน แต่ไม่ให้โพสต์ลงในทันที ส่วนอีกคนเดินเข้าไปหามาลินี และพยักหน้าให้ความเคารพ ไม่มีการพูดอะไร เพราะพวกเขารู้ว่าใครคือผู้ควบคุมสถานการณ์ในสนามในวันนี้ ในขณะเดียวกัน จ่าสุรพล และจ่าการยังคงนิ่งค้างอยู่กับที่ ใบหน้าของพวกเขาไม่ได้แค่ตื่นตระหนก แต่ว่างเปล่า ราวกับสูญเสียความยึดมั่นทั้งหมด จากการพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายของเขาอ่อนแรงเกินไป อะไร นี่เรื่องจริงเหรอ เขาพึมพำแผ่วเบา จ่าสุรพล ทำได้เพียงจ้องมองพื้นยางมะตอย ไม่กล้าที่จะมองมาลินี หรือชายสองคนที่เริ่มล้วงกุญแจมือออกมาจากกระเป๋า เมื่อมือของจ่าสุรพลถูกจับ และใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็ว เขาก็พยายามขัดขืนเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีแรงเหลืออยู่ ผม ผมแค่ทำตามคำสั่ง เขากล่าวอย่างอ่อนแรง แต่ในวันนั้นไม่มีใครเห็นใจสำหรับข้ออ้างที่ซ้ำซากเช่นนั้น ชาวบ้านที่เฝ้าดูอยู่ต่างนิ่งเงียบด้วยความตกใจ บางคนเริ่มกระซิบเบาๆ บางคนก็สาปแช่งตำรวจสองคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการหาเรื่องบนท้องถนน พวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องหลอกลวง แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เจ้าหน้าที่สองคนถูกจับกุมต่อหน้าสาธารณชน โดยเพื่อนร่วมงานของตนเองที่มีอำนาจสูงกว่ามาก พ่อค้าขายของทอดคนหนึ่ง ถึงกับพูดเบาๆกับเพื่อนของเขาว่า บางทีวันนี้เราได้เห็นความยุติธรรมจริงๆ มาลินีไม่ได้เข้าร่วมในการจับกุม เธอเพียงแค่ยืนอยู่ห่างๆ พิงเสาไฟถนน ปล่อยให้ทีมของเธอจัดการส่วนสุดท้าย หูของเธอได้ยินเสียงจากชุดหูฟังขนาดเล็ก เป้าหมายถูกควบคุมแล้ว ทีมสนับสนุนกำลังถอนตัว เธอตอบสั้นๆว่า รับทราบ ในขณะนั้น เธอไม่ได้ดูเหมือนผู้หญิงธรรมดาในเสื้อแจ็คเก็ตยีน และรถจักรยานยนต์เก่าๆอีกต่อไป เธอคือบุคคลที่รอคอยเวลาที่เหมาะสม เพื่อเขย่าระบบจากภายใน และบัดนี้ ผู้กระทำผิดสองคนที่มั่นใจในเครื่องแบบของพวกเขามากเกินไป กำลังยืนอยู่เบื้องหน้ากฎหมาย ปราศจากการปกป้องที่จอมปลอมใดๆ เมื่อรถยนต์ของหน่วยสืบสวนขับออกไปช้าๆ นำตำรวจทุจริตสองคนออกไป มาลินีก็สวมหมวกกันน็อกของเธออีกครั้ง ชาวบ้านบางคนเริ่มหลีกทางให้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีการโห่ร้อง ไม่มีการปรบมือ แต่ท่ามกลางความเงียบนั้น ความเคารพก็ได้ก่อตัวขึ้น พวกเขาไม่ต้องการการยอมรับ เพื่อรู้ว่าพวกเขาเพิ่งได้เห็นบางสิ่งที่พวกเขาจะเล่าต่อๆกันไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แค่เรื่องของการรีดไถ แต่เป็นเรื่องของหญิงสาวที่ปฏิเสธที่จะยอมจำนน และได้โค่นล้มระบบจากใจกลางของมันเอง หลังจากรถยนต์ของหน่วยสืบสวนเคลื่อนออกไปอย่างช้าๆ นำเจ้าหน้าที่ผู้ไร้ศักดิ์ศรีสองคนออกไป มาลินีก็ยืนนิ่งอยู่ริมถนน ความร้อนระอุของบ่ายวันนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เหงื่อยังคงไหลหยดลงที่ขมับของเธอ แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอล้วงกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของเธอ และหยิบบัตรขนาดเล็กสีดำออกมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์ของรัฐที่สลักอย่างละเอียดอ่อนบนพื้นผิว ไม่ค่อยมีใครเห็นในตอนแรก แต่กล้องของชาวบ้านตัวหนึ่ง สามารถจับภาพช่วงเวลานั้นไว้ได้ทั้งหมด เมื่อมาลินีชูบัตรนั้นขึ้นชั่วครู่ไปยังเลนส์กล้อง เพียงพอที่จะให้อ่านได้โดยใครก็ตามที่สังเกต บนบัตรนั้นมีข้อความที่ชัดเจน หน่วยปฏิบัติการลับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ และชื่อด้านล่าง มาลินี พลเอก พร้อมด้วยบรรทัดเล็กๆ ระบุสถานะ ปฏิบัติการภาคสนามลับ ชายชราคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้รถเข็นขายข้าวแกง ทำได้เพียงอ้าปากค้าง สมแล้วที่เธอนิ่งและหนักแน่นขนาดนั้น เขาพึมพำเบาๆ ขณะที่ชายหนุ่มที่บันทึกภาพด้วยโทรศัพท์มือถือแทบจะซ่อนความชื่นชมของเขาไว้ไม่ได้ ตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาที่ไหนได้เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆ โดยที่มาลินีไม่รู้ ตัวเธอเองได้กลายเป็นกระแสไปแล้ว ภายในไม่กี่วินาทีบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่มาลินีไม่ได้แสวงหาความสนใจ เธอไม่ได้แสดงบัตรเพื่อความนิยม แต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ปิดท้าย จุดที่อธิบายทุกอย่างโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรยาวๆ หลังจากแสดงบัตรประจำตัวแล้ว มาลินีก็เก็บกลับเข้าไปในกระเป๋า เธอไม่ได้แสดงความคิดเห็น ไม่ได้ทักทายใคร เธอเพียงแค่มองไปที่ฝูงชนอีกครั้ง สายตาของเธอหนักแน่นและสงบ เธอไม่ต้องการให้พวกเขาชื่นชม ไม่หวังให้พวกเขาให้เธอเป็นวีรสตรี เธอต้องการเพียงสิ่งเดียว คือให้พวกเขาจำไว้ว่ากฎหมายสามารถบังคับใช้ได้ แม้กระทั่งบนถนนที่ร้อนระอุ โดยผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูธรรมดา เธอเดินไปที่รถจักรยานยนต์ของเธอ สตาร์ทรถด้วยการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆขับออกจากความวุ่นวาย แต่แม้ว่าเสียงท่อไอเสียจะจางหายไป การปรากฏตัวของเธอก็ยังคงแขวนอยู่ในอากาศ ชาวบ้านไม่ได้โห่ร้อง ไม่ได้ปรบมือ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้น พวกเขาเริ่มเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตเก่าๆจะอ่อนแอ และไม่ใช่ทุกคนที่สวมเครื่องแบบจะเป็นคนดี และมาลินีคือหลักฐานที่มีชีวิตว่า ความยุติธรรม หากถูกนำมาโดยคนที่ถูกต้อง สามารถมาได้โดยไม่มีเสียง แต่ก็ดังพอที่จะสั่นสะเทือนเมืองเล็กๆ แห่งนี้ได้ถึงรากฐาน หลายวันหลังเกิดเหตุที่สี่แยก ข่าวการจับกุมตำรวจจราจรสองนายแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ในโซเชียลมีเดีย แต่ยังเข้าสู่สื่อระดับชาติ วิดีโอที่มาลินีจ่อปืนไปที่ปากของจ่าสุรพลถูกเปิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทางโทรทัศน์ แม้จะมีการเซ็นเซอร์บางส่วน แต่ก็ยังคงทิ้งความทรงพลังของการเล่าเรื่องไว้ ประชาชนเฝ้าดูด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกัน ทั้งโกรธเพราะการรีดไถนั้นเป็นจริง และชื่นชม เพราะในที่สุดก็มีใครบางคนกล้าที่จะต่อต้าน มีหลายคนถามว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นใครกันแน่ แต่พวกเขาได้รับคำตอบเดียวจากโฆษกของหน่วยงาน เธอคือเจ้าหน้าที่ของเรา และเธอทำตามหน้าที่เท่านั้น จ่าสุรพลและจากการถูกควบคุมตัวในระหว่างการสอบสวนภายใน แต่ด้วยหลักฐานวิดีโอ คำให้การของพยาน และการค้นพบธุรกรรมที่ผิดกฎหมายในบัญชีของพวกเขา กระบวนการทางกฎหมายจึงดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองถูกไล่ออกจากราชการตำรวจ พวกเขาไม่มีโอกาสแก้ตัวด้วยข้ออ้างเรื่องแรงกดดันทางเศรษฐกิจ หรือคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา คราวนี้ไม่มีช่องว่างสำหรับข้อแก้ตัว เพราะทุกอย่างถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน คำตัดสินของศาลภายในได้ประกาศออกมาในอีก หนึ่ง สัปดาห์ต่อมา จ่าสุรพลถูกตัดสินจำคุก สอง ปีในข้อหารีดไถ และฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง จากการได้รับโทษจำคุก หนึ่ง ปี แปด เดือนเนื่องจากมีส่วนร่วมในการกระทำ สำหรับสถาบัน นี่คือการฟื้นฟู สำหรับสาธารณชน นี่คือข้อพิสูจน์จนว่าการละเมิดสามารถลงโทษได้ ตราบใดที่มีคนกล้าที่จะเปิดเผย มาลินีไม่ได้เข้าร่วมในการพิจารณาคดี เธอไม่ได้ยืนอยู่ในห้องพิจารณาคดีในฐานะผู้กล่าวหา เธอได้กลับไปสู่สถานที่ที่เธอเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจของเธอ ในความเงียบเช่นเคย อย่างไรก็ตาม ในถนนสายเล็กๆของเมืองนั้น เรื่องราวของมาลินีไม่เคยจางหายไป คนแบบนั้นสิ ถึงจะเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆ พ่อค้ากาแฟคนหนึ่งกล่าวขณะจิบกาแฟ ไม่ใช่คนที่ซ่อนตัวอยู่หลังเสื้อกั๊กแล้วขอเงิน พวกเขารู้ว่ามาลินีอาจจะไม่ปรากฏตัวอีกในเร็วๆนี้ แต่ความเคารพได้เติบโตขึ้นแล้ว ไม่ใช่เพราะสไตล์หรืออาวุธ แต่เป็นเพราะทัศนคติ เพราะเธอยืนหยัดในขณะที่คนอื่นเลือกที่จะเงียบ มาลินีกลับมาที่โต๊ะทำงานของเธอ จ้องมองรายงานภารกิจต่อไป ไม่มีเวลาชื่นชมผลลัพธ์ ไม่มีเวที ไม่มีคำเยินยอ เพราะสำหรับมาลินีแล้ว ความกล้าหาญไม่ใช่การดูดี แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ยอมจำนน เมื่อความจริงถูกเหยียบย่ำ ในวันนั้น ท่ามกลางความร้อนระอุของเมือง ตำรวจสองนายล้มลงในที่สุด ไม่ใช่เพราะกำลัง แต่เพราะความโลภของพวกเขาที่ได้พบกับคนผิด และเบื้องหลังความเงียบที่ตามมา ในที่สุดความยุติธรรมก็ได้ยืนหยัด แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม